ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งนะคะ
ค่ะ <laughs> แหมอยากกดจังเลยดังติ๊งติ๊งไหมคะเนี่ย
ติ๊งติ๊งติ๊งเลย
เฮ้ย
ร้องจะร้องเพลงที่อยากจะร้องก็ร้องไป ร้องไม่ออกเลยจ้าพี่เจี๊ยบ วัชระปานเอี่ยมที่วันนี้จะขอเคลียร์ข่าวหลังเจอคนเมาชีวิตตกอับประกาศลั่นก็แค่ตกงาน 100% จ้า พร้อมเผยไลฟ์สไตล์ชีวิตรับอีโก้สูงมากคนมองดาราหน้าหยิ่งแถมประสบการณ์ชวนขนหัวลุกเจอผีนับครั้งไม่ถ้วนว้าตายแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอต้อนรับคุณพี่เจี๊ยบ วัชระปานเอี่ยม
คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการคุยแซ่บโชว์ค่ะแล้ววันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะคะขอยินดีต้อนรับนะคะอาเจี๊ยบ วัชระปานเอี่ยมสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
ะสวัสดีค่ะและ
ค่ะ
ครับ
ที่เราเห็นคุณอาถอดแมสนั่งรอๆแบบนี้ได้นะคะ เพราะตรวจ ATK เรียบร้อยแล้วนะคะ
เงินหมดไม่มีตังค์ซื้ออ๋อ
<laughs> เงินหมดไม่
ไม่มี
<laughs> คุณ
ตังค์ซื้อแม่
ตังค์ซื้อแมส
อาดิเลิศ แล้วพิธีกรทั้งสองคนก็ตรวจผ่านเรียบร้อยรวมถึงทีมงานมีการเว้นระยะปลอดภัยทุกคนค่ะ
อาจารย์ตรวจก็ผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผ่านเรียบร้อยเมื่อกี้อาเจี๊ยบเขาบอกว่าที่ไม่ใส่แมสเพราะว่าอะไรนะอา
เงินหมด เดี๋ยวทำความเข้าใจกันก่อน
<laughs>
ค่ะ
ตั้งแต่น้องที่โทรมาคุยหาข้อมูลแล้ว
ค่ะ
เรียกคุณอาแล้วรู้สึก
ให้อยากให้เรียกว่าอะไร
ไม่สะดวก พี่เจี๊ยบนะ
พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบ
เรียกคุณธงชัยแม็กอินไตว่า
พี่เบิร์ต
พี่เบิร์ต
แก่กว่าผม
งั้นต้องพี่เจี๊ยบค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะพี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ
พี่เจี๊ยบแต่หลังจากนี้ทั้งรายการนะเราจะเรียกพี่เจี๊ยบเดี๋ยวพอกลับไปแล้วเราค่อยเรียกอาเจี๊ยบเหมือนเดิม
ได้ ถูก เอารับหลังจะพูดไงก็เอาเต็มที่
ค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งเห็นคุณอาไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วก็เห็นมีข่าวคุณพี่เห็นคุณพี่เจี๊ยบไปออกรายการรายการหนึ่ง
อายอีกแล้วอายอีกแล้วอาย
<laughs> แล้วก็แบบว่าเฮ้ยมีข่าวมีกระแสว่าคืออยู่ในช่วงแบบว่าตกอับ มีข่าวว่าตกอับกับข่าวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เจี๊ยบก็ตกอับเหรอ
ผมไม่รู้ว่าคำคำนี้มันออกมาได้ไงนะตกอับอ่ะไม่เคยพูดเลยนะว่าตัวเองตกอับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าไอ้งานที่เราเคยทำอยู่ได้เป็นรายได้เป็นอาชีพก็คือนักแสดงคือโควิดมาเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายทำ
ค่ะ มันโดนกันหมด
มันโดนกำหนดเพราะฉะนั้นมันก็คือไม่มีงานถ่ายทำ
ค่ะ ค่ะ
พอไม่มีงานถ่ายทำก็คือตกงาน
ตกงาน
100% ก็คือ
ค่ะ
ไม่ได้ทำงานเลยทุกวันไม่ได้ทำงานกินข้าวนอนตื่นมากินข้าวนอนแล้วอยู่แค่นี้
ค่ะ
เขาเรียกตกงานไม่ใช่ตกอับ
ค่ะ
แต่ก็เจอกระแสข่าวตีไปว่าอย่างนั้นแอบโกรธไหมฮะ
ไม่โกรธ เพราะความรู้สึกเรารู้เราทำงานมาตั้ง60กว่าปีเนี่ยเยอะไปเนอะ
เยอะไปค่ะ
รู้อายุเลยนะ ทำงานมาเยอะแล้วก็เลยรู้ถึงการขาย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเฮ้ย อันนั้นต้องขายแบบนี้อันนี้ต้องขายแบบนั้นนะคนมันจะได้สนใจ
โปรยหัวสื่อไปก่อน
ตีปี๊บให้ดังไว้ก่อนเข้ามาดูปั๊บมันก็มีแต่ผนังในปี๊บมัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรอยู่ในปี๊บเลย
ค่ะ
ถ้าคนอ่านแต่หัวก็อาจจะเข้าใจแบบนั้นได้แต่ถ้าเกิดเข้าไปอ่านเนื้อข่าวจริงๆก็คือรู้แล้วว่าอะจริงๆแล้วไม่มีอะไร
ปกติครับเป็นเรื่องปกติ
พี่เจี๊ยบคะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดเราก็โดนยกเลิกงานมากมายเนี่ยรวมเป็นตัวเงินเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้พี่เจี๊ยบ
ค่ะ
โอ้ บอกไปสรรพากรวิ่งโจ้เลยนะเนี่ย
<laughs>
ก็หลายสตังค์นะครับมี7หน่วยแหละหลัก
ฮะ
7หน่วยแหละนะ
แล้วช่วงจังหวะที่เราเนี่ยไม่มีงานช่วงนั้นเราทำยังไงเราถึงรอดมาถึงทุกวันนี้
7 หลัก กินบุญเก่าครับกับรู้ตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องประหยัดอันนี้อันที่แบบท่องเที่ยวไปกินข้าวนอกบ้านทุกวันน่ะ
อืม ค่ะ
เราก็ ตุนไว้
อา
ทำแกงเคยกินมื้อเดียวหม้อใหญ่หน่อยกินได้หลายๆมื้อประหยัดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ประหยัดในทุกๆจุดนะครับไม่ได้ขี้เหนียวแต่ประหยัดซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อยู่ได้นะก็อยู่ได้อยู่แบบไม่ต้องแบบหรูหราฟู่ฟ้ามากมายเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่พี่เจี๊ยบไม่ได้คิดว่าจะวางแผนว่าเอ๊ะจะขายเหมือนศิลปินดาราท่านอื่นที่แบบ
บางคนนะเขาโชคร้ายนะคือเขายังเก็บเงินได้ไม่เยอะอะบางคนก็ต้องทยอยขายรถขายบ้านขายอะไรเท่าที่มีอย่างเงี้ย
มาช่วง ใช่
ไม่ได้
พี่เจี๊ยบนี่ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่มี
ค่ะ
คือไม่มีของจะขาย
อ่า
<laughs> ไม่เชื่อหรอกอยู่ในวงการมา200กว่าปีต้องมีอะไรเยอะบ้างแหละค่ะ
200 กว่าปีแล้วเป็นศิลาแรงหรือไง
<chuckles>
คือสิ่งที่เรามีอยู่อ่ะมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต
ค่ะ
ทั้งนั้นในการทำงานของเราโดยสายอาชีพมันไม่สามารถเอาไปขายหรือไปแลกเปลี่ยนอะไรได้นะครับไม่ได้มีของเก็บขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ใช้วิธีนี้เอาก็คืออยู่อย่างประหยัดแล้วก็บอกทุกคนในบ้านว่าเฮ้ยตอนนี้พ่อไม่มีงานนะ
อืม
จะหรูหราฟู่ฟ้าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แบบเดิมเป็นไปไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลดเพลาๆลงมาเขาก็เข้าใจอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะว่างานหลักจริงก็คือละครอะไรพวกนี้นะคะแล้วกองละครก็ไม่ใช่แบบว่า
ใช่ อ๋อมีงานน่าจะได้เหมือนกันเฮ้ยไม่ทำละครแล้วร้องเพลงได้ไหม
คือมันยกกันหมด ค่ะก็ไม่ได้เหมือนกัน
คนดูที่ไหนมา
ค่ะ
ไม่มีเขาให้อยู่บ้านกันหมด
ไม่ มี ใช่
แล้วณตอนนี้คะเริ่มทยอยกลับมาบ้างหรือยังเรื่องงาน
กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว
ค่ะ
อ่า
เริ่มมาตั้งแต่ประมาณต้นปี
ค่ะ
นะครับก็มีละคร
ค่ะ
เข้ามาติดต่อแล้วก็คือเขาอั้นถ่ายมาเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะมี1 2 3 4ไปเรื่อยๆนะปิดเรื่องนี้เปิดเรื่องนู้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อยากจะ
ค่ะ
เล่นดนตรีก็เฮ้ยถ้าเขามาดูไม่ได้เล่นออนไลน์ไหม
อา
ไปทางโลกโซเชียลแทน
ค่ะ
นะเดี๋ยวนี้ออนไลน์ก็มีหลายช่องทางเลยแล้วก็ขึ้นบัญชีให้เขาโอนเงินกันได้เหมือนกันให้ทิปให้ทิป
ใช่ครับ อ๋อไม่ทิปซื้อบัตรเลย
อ๋อเขาขายเป็นบัตรเลย
ขายบัตรเลยครับอารมณ์บัตรว่าเฮ้ยคุณต้องเข้ามาแล้วเราจะให้โค้ดไปเพื่อจะได้เข้ามาลิงก์แล้วดูขายลิงก์นั่นแหละนะครับ
ซื้อลิงก์ ค่ะ เป๊กถามหน่อยพี่เจี๊ยบอยู่ในวงการบันเทิงมาทำมาทั้งหมดแล้วกี่แบบในวงการบันเทิงเนี่ยค่ะ
โอ้โห
มีทำอะไรมั่ง
รับก็ไปเขียนบทก่อนเขียนบทสั้นๆให้กับบริษัท
อ่ะ ค่ะ
ทำรายการทีวีนะ
ค่ะ
เฮ้ยเขียนเสร็จแล้วไม่มีใครเล่นก็เล่นเองก็เป็นนักแสดงไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็กำกับเพื่อนๆที่เล่นอยู่ด้วยกำกับนู่นกำกับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เริ่มกำกับ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาแล้วก็เอาบททั้งหมดเนี่ยมาเย็บเล่ม
ค่ะ
เฮ้ยมันเป็นหนังสือได้นี่ก็เขียนหนังสือขายเป็นนักเขียนด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เพลงมันต้องมีเพลงประกอบนะ title น่ะ title รายการนู้นรายการนี้
ค่ะ
ร้องเองก็ได้
อุ้ย
ก็เลยร้องเพลงเข้าไป
อืม สรุปคุณอาเหมาหมดเลย
ชอบอะไรสุด ชอบอะไรสุดในหลายๆอย่างที่ทำมา
ชอบเงิน
<laughs>
จริงๆไม่ได้เงินจะทำไปทำหอกอะไรเฮ้ยทำโตมอนอะไรใช่ไหม
ค่ะ
คุณอา
ใช่ค่ะ
คุณ
โอ้โห
นโยบายเดียว
อาแล้วอะไร
เนี่ยงานอดิเรกเนี้ยทุกวาดรูปสวยๆอ่ะ
ค่ะ
วาดเสร็จแล้วเก็บไว้ในบ้านไม่ให้ใครดูเขาไม่เรียกศิลปะนะ
ค่ะ
เชื่อไหมคะ3คนที่นั่งอยู่ตรงนี้นโยบายเดียวกันหมดเลยค่ะ
คุณ
ใช่ค่ะ
ชอบเงินค่ะ
คุณอาคะแล้วแต่ละอย่างความยากง่ายต่างกันนะแล้วคุณ
<chuckles>
อย่าเรียกอาหมอ
อ๋อ คุณพี่
หมอ ยกให้เป็นหมอแล้ว
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวคุณอาดูนะนี่วันหลังต้องเรียกเขาพี่เข้าใจไหมคุณพี่คะ
<chuckles> เออ ตบยังไงไม่โดน <chuckles> เล่นละคร <chuckles>
เดี๋ยวเขาใครอ่ะ เขาใครอ่ะ
พิธีกร
โอเค
คุณพี่เป็นพิธีกรของคุณพี่คะ
ไม่นึกว่ามาสายมูอะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่
เลี้ยง
ตบแบบไม่โดนไม่งั้นเจ็บค่ะ
กุมาร โอเค
ค่ะ <chuckles>
คุณพี่คะแต่ละอย่างที่เราทำมาเนี่ย ไอความยากง่ายอะอะไรยากกว่ากัน
เออพี่เจี๊ยบ
ยากเท่ากันหมดนะ ถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำ
ค่ะ
ทุกอันนี้มันคือต้องคิดขึ้นมาแล้วก็ เจอปัญหา ผมว่าการมีชีวิตอยู่ทุกวันคือการแก้ปัญหาในแต่ละวัน
ค่ะ จริง
ไม่ว่าเรื่องนี้มาเรื่องนี้มาเรื่องนี้มาทุกอันมันมีปัญหา แก้แล้วจำสิว่าอันนี้แก้แล้วสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแก้ไม่สำเร็จแล้วมีการไปแก้แบบเดิมที่ไม่สำเร็จนั่นเขาเรียกไฟล์
อืม
นะอย่าไปทำซ้ำ
ค่ะค่ะ
อะไรที่ผิดซ้ำซ้ำซ้ำเขาเรียกไฟล์
ค่ะไฟล์หมายถึงเป็นแฟ้มที่อยู่ในคอมพิวเตอร์
ไม่
<chuckles> ค่ะ
พูดแปลว่าพูดไม่ชัด
อย่างนี้เลยอะคือโย
เอ๊ะเหมือนโดนดิฉันยังไงไม่รู้
ไฟล์
คือคุณนก <chuckles> ค่ะ
เลยเป็กกี้
ไม่อย่าผิดซ้ำๆเท่านั้นเองจะไม่ชอบอะไรที่ผิดซ้ำๆปัญหาที่เราแก้ได้แล้วแล้วสำเร็จเนี่ยเราก็จำเอาไว้เป็นบทเรียนแล้วก็เอามาใช้แก้ปั
อ่า ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ญหา เรื่องถัดๆไปนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อะไรที่ไม่รู้แล้วเราชอบเรารักมันอยากจะทำทำเลย ไม่ต้องไปนั่งรอโอกาสเมื่อไหร่มันจะหล่นมาจากฟากฟ้าไม่มี
ค่ะ
แล้วสรุปพี่เจี๊ยบชอบอะไรคะเขียนบทเล่นละครร้องเพลง
เขียนหนังสือครับ
เขียนหนังสือไม่ได้อยู่ในนี้ด้วยเป็นคำถามที่ไม่ถูกต้องไปตอบข้อ
ไม่ได้อยู่ในนี้นะ <laughs> ไม่ควรมีตัวอย่างมา
งองู ค่ะ
การเขียนหนังสือจะเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
การเป็นนักแสดงคือร่างทรง
ค่ะ
อืม
เราแสดงเก่งยังไงก็แล้วแต่เนี่ยต้องเล่นให้ตามบทเป็นตามบทเป็นใครก็ไม่รู้ซึ่งไม่ใช่ตัวเราเอง
ค่ะ
เล่นจนคนดูเขาเชื่อเลย
อา
การเป็นผู้กำกับก็คือมีบทเราต้องทำตามบทนั้นที่เราตีความ
ค่ะ
การเป็นศิลปินวาดรูปร้องเพลง เราอาจจะไม่ได้อกหักหรือว่าชีวิตแหลกเหลวอย่างเพลงแต่เราต้องร้องให้คนดูเขาอินไปกับเพลงให้ได้
ค่ะ
มีความสุขไปกับเพลงให้ได้นั่นคือการแสดงออกมาอย่างชัดเจนอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้แหละแล้วบอกว่าถ้าเขียนหนังสือมันเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเลย
ใจรักสุดก็คือเขียนหนังสือแต่ว่าก็ทำมาหลากหลายอาชีพเลยแล้วอยู่ดีๆแบบแปลกใจมากอยู่ดีๆพี่เจี๊ยบกระโดดไปเป็นนักร้องได้ยังไง
ใช่ ไม่ได้กระโดดไปเป็นนักร้องเป็นนักร้องมาก่อนด้วยซ้ำ
อืม
อ๋อ
เพราะร้องเพลงตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัย
อ๋
ค่ะ
แต่ไม่ได้ตุ้งสตางอะไรนะก็ร้องในวงของ
อ ค่ะ
มหาวิทยาลัยในคณะนะครับร้องสนุกสนานก็อาจจะเคยได้ยินลูกทุ่งถาปัด
ค่ะ
จะมีสองยุคยุคหนึ่งก็ยุคพี่โยยานีตราโมท
ค่ะ อา
ที่ใส่ราชปะแตนนุ่งผ้าม่วงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ร้องเพลงดังมากนะเอาเพลงลูกทุ่งมาแล้วก็มีพวกวงชาโดมาเล่นกันนะไม่มีเครื่องเป่า
อา Shadow ค่ะ
ไม่ใช่ลูกทุ่งแท้นะครับถัดมาก็เป็นวงผมนี่แหละ
ค่ะ
ขึ้นมาด้วยเพลงฝรั่ง
ค่ะ
แล้วต่อด้วยเพลง ลูกทุ่ง โอ้คนก็
อืม
คนก็ชอบ
ชอบกรี๊ดกันใหญ่เลยถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ก็เล่นไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ลิขสิทธิ์มาบานตะเกียงเลย
เออถูกต้องแต่เห็นบอกว่าเป็นศิลปินมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อัลบั้มขายไม่ได้
ทุกช่วง
ทุกช่วง
เป็นทุกช่วง
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
เฉลียงเป็นวงที่
เพลงฮิตนะ
เป็น
คนรู้จักนะคะ
ดังเลยล่ะดังเลยเดี๋ยวดังโชว์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าดังตรงที่มีเพลงออกมาออกพร้อม คุณธงชัยแมคอินไต
มีชื่อเสียงแต่ไม่มียอดขายมันคืออะไรอะคะ
มีชื่อเสียงแต่ไม่มียอดขาย
<chuckles> มันคืออะไรอะคะ
คนรู้จักไม่รู้ไม่เข้าใจอาจจะหนึ่งเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ซึ่งเขามีเทคโนโลยีสูง
ค่ะ
ในการซื้อเทปหนึ่งม้วนแล้วทำให้มันเป็นร้อยม้วนแล้วแจกเพื่อน
ค่ะ
อ๋อยุคนั้น
ได้
ยุคหักกึ๊บแล้วกดบันทึกได้
ด้วย อาจจะเอาลอกไฟล์มาใส่ก๊อปปี้ใหม่แล้วทำนู่นทำนี่พอมีคอมพิวเตอร์เอาลงคอมพิวเตอร์แล้ว
อา
write พรวด
แสดงเข้ามาในยุคนั้นพอดี
ค่ะ แสดงว่าเป็นนักร้องที่ทำรายจ่ายถล่มทลาย
รายจ่ายนะครับเขาเรียกว่าสะเทือนน่ะสะเทือนวงการสะเทือนไปถึงค่ายเทปเลยว่า
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
วงนี้ทำกูเจ๊ง
<laughs>
พี่เจี๊ยบคะ
น้อยใจไหมคะ
อาจารย์เนี่ยเป็นแฟนคลับพี่เจี๊ยบนะ
อืม
ครับ
คือฟังตั้งแต่ยังเด็กเลยนะ
เล็กไป
เอาละโอเคประมาณนี้ก็ได้ฟังตั้งแต่ยังเด็กเลย
ค่ะ
เดินหน่อย
พี่เจี๊ยบวันนี้ไหนๆมาขอสักท่อนได้ไหม
เหรอ ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าจะมีไหมนาที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลยไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวงเคยได้ยินไหม
หมุนไป ไหนเลย เคยได้ยินมากเลยค่ะแล้วเพลงดังขนาดนี้แต่ไม่มียอดขายน้อยใจไหมพี่เจี๊ยบ
เคยได้ยินค่ะ
ไม่น้อยใจ เพราะว่ามันชินซะแล้ว
โอ้ชินไปซะแล้วไง
อะไรที่มันชินนี่มันจะไม่น้อยใจเกิดอาการไม่น้อยใจแต่ไม่เข้าใจเท่านั้นเองเพลงนี้กลับมาดัง
ค่ะ แล้ว
เพราะว่าคุณเก้งจิระมาริกุลแห่ง
ค่ะ
GTS GDS สมัยก่อนที่ทำภาพยนตร์
ค่ะ
ทำภาพยนตร์
เรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอเขาตกเฮ้ยมันเข้ากับหนังมากเลย
ค่ะ
พี่ขอซื้อแล้วก็ไปซื้อคนแต่งคือคุณประภาสชนสรานนท์
ค่ะ
ซื้อเพลงมาแล้วก็เอามาใส่ในเครดิตหนังตอนท้าย
ค่ะ
เราก็ไปดูหนังนะแล้วเมื่อไหร่เพลงเราจะมาอ๋อตอนคนลุกออกนั่นเองเพลงเรามาแล้ว
ค่ะ <laughs>
มัน ก็ดังขึ้นมาอีกนิดนึงจากที่คนไม่รู้จักเลยแต่ที่ดังมาก
ขนาดตอนคนลุก อุ๊ย
เพราะว่าวงสครับเอาไปร้อง
อา
ค่ะ
ปาบปาบปาบโอ้คนรู้จักเลยดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าชื่อเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอ
ค่ะใช
อื่ ม
ซึ่งชอบเพลงนี้เหมือนกันเพราะว่าโดยความหมายแล้วเนี่ย
โรแมนติกจัง
มัน คือ ผมไม่อยากให้คนกลายเป็นศูนย์กลางอะไรอ่ะ
ออก
ค่ะ
ทุกคนมันต้องหมุนไปเรื่อยๆรอบๆกัน
ออกอาการเธอหมุนรอบฉัน
เน่น
ฉันหมุนรอบ
ฉันหมุนรอบ
เออ
เธอ
เธอ
เออ
และสองเราก็ยังหมุนรอบตัวเอง
อย่าออกเทปนะ ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
เป๊กเหรอคะ
โชว์ได้โชว์ได้
อา
เปลี่ยนหน้าโชว์อะไรเงี้ยได้
อาโอเคค่ะ <laughs> พี่เจี๊ยบเห็นบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยสาวๆรุมแบบรุมเยอะมากเสน่ห์แรงมากไปไหนนี่สาวกรี๊ดสาวรุมตลอด
<laughs> ล้อเล่น คือช่วงที่ทัวร์คอนเสิร์ตนะมีทัวร์ไปต่างจังหวัดนะ
ค่ะ ค่ะ
ไกลบ้านไกลช่อง
ค่ะ
ไกลแฟนเราด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปถึงเนี่ยเราก็เหลือบตาเราจะมองหนุ่มๆเพื่ออะไรล่ะ
โอ้ก็จริง
อ่า
เราก็มอง
เออ
อะ
สาวๆ
ฝั่งนู้นไม่แน่
ค่ะ
ค่ะ
ฝั่งนี้มองแต่หนุ่มค่ะพี่เจี๊ยบขา
หรือว่ามองแต่เพชรมา
<laughs> นี่
ฮะ
เต็มเลย
อันนี้รูปพี่เจี๊ยบ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
โอ้ยนั่นเรียนอยู่เลยปี 5นะครับนั่นปี
ค่ะ
อืม
5
หล่อมาก
หล่อมาก
หรออันนี้เรียก
อุ๊ย
จริง
หล่อ
เห็นบอก
จริงๆมีหล่อกว่านี้ตอนเฉลียงเพิ่งเริ่มอ่ะหล่อ
เด็กๆเข้ามาจีบเข้ามาคุยแบบโอ้ย
คืองี้มีนักร้องรุ่นพี่นักดนตรีรุ่นพี่เขาบอกเฮ้ยต่างจังหวัดได้หญิงชัวร์
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ได้ไหมฮะ
เตรียมตัวเตรียมใจ
อาพร้อมเลย
ได้ก็ได้นักร้องไอ้อะไรอะ คนในวงทั้งหลายแหล่นะ พี่สาวสวยเยี่ยมเลยอย่างเงี้ยเราก็จีบได้ไป
ค่ะ ค่ะ
เราก็รอ ก็มีโทรศัพท์มาที่ห้องฮัลโหล คุณเจี๊ยบนะครับ มีสาวๆมารออยู่ข้างล่าง
อุ๊ยเข้าทาง
คำว่าสาวสาวนึกออกมันมีผู้หญิงมารอข้างล่างที่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สาวสาวโอ้โห
ดาดเดือน
ยังไงคะ
แน่นอนเลยเต็มเลย
มากมายหลายคน
เต็มเลยแล้ว
พอลงไปปุ๊บ
เยอะจริงๆเลยเป็น10 คน
ค่ะ
โอ้โฮ
เป็น10 คน 14ลงมา14 13 12มาถามการบ้านอะไรพวกนั้น
อ่า
พี่เรียนยังไง
<laughs> เดี๋ยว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 เขาไม่ได้มาจีบมาแบบว่า อยากจะแบบลูบไล้ร่างกายเราอยากจะแบบได้เราเป็นแฟน
ถามว่าการบ้านพวกนี้ทำยังไงแล้วต้องเรียนยังไงถึงจะเข้าสถาปัตย์ได้ถึงจะเรียนเก่ง
ค่ะ ค่ะ พี่เจี๊ยบเรามีเคสแปลกๆบ้างไหม
เออ
เคสแปลกๆที่เราเจอเวลาเราไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดอะ
นี่เอาเคสเรื่องผู้หญิงก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ ต่างจังหวัดนี้บางทีเขาไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าวงนั้นจะมาวงนี้จะมาต้องมีการแห่
ค่ะ
ค่ะ
ให้เห็นว่าเอ้ยวงนี้มาจริงเว้ย
ขึ้นรถ ขึ้นรถหลังรถกระบะ
ดาราคนนั้นมาจริงเว้ย
ค่ะ
ผมก็ตกอยู่ในข่ายนั้นเหมือนกันนะครับไปทั้งวงก็ต้องเดินใช้เดินเอานะเดินโบกไม้โบกมือไปตามเรื่องนะตาไม่ได้โฟกัสอะไรหรอกเพราะมีผู้หญิงเข้ามาประกบข้างๆ
ค่ะ อ๋อใช้เดิน
ก็คุยถามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ยิ้มยิ้ม จนกระทั่งมีจังหวะหนึ่งที่คนขับรถของเราเดินเข้ามา
ค่ะ
เจี๊ยบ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 เป็นรุ่นเขาแล้วเป็นรุ่นพี่เราเยอะเจี๊ยบเดี๋ยวพี่บอกให้ คือคนนี้ เห็นรอยกรีดที่แขนไหม
อืม
ค่ะ
อันนี้วงนั้นอันนี้วงนั้นอันนี้วงนี้อันนี้วงนี้
ฮะ โอ้โฮ
เป็นหน่วยรับแขกบ้านแขกเมือง
โอ้โฮ
อ๋อ
แล้วเห็นรอยกรีดสุดท้ายไหม
ค่ะ
ของใครครับ
ของใครคะ
ของพี่เอง
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวห่างๆเอาไว้
เจี๊ยบอยากจะเป็นรอยถัดไปไหม
ไม่ควรไหม
เออ
ไม่ควรไหม
ค่ะ
ก็เลย โอเครอดมาได้จาก
ค่ะ
ฝ่ายรับแขกบ้านแขกเมืองในตอนนั้นก็
ค่ะ
พี่เจี๊ยบ
ต้องถือว่าเป็นเรื่อง
ค่ะ
เขาเรียกอะไรสยองวะเนี่ย
เออสยองและแปลกมันจริงๆแล้วแปลกตั้งแต่มีเด็กมารอเต็มไปหมดแล้วให้สอนการบ้านแล้วนะคะ
ทำไมอ่ะเห็นเราเป็นครูเหรอ
เขาอยากสอบเข้าถาปัตย์เพราะว่ายุคนั้นถาปัตย์ก็คือแบบยากอะยากมากคนจะเข้าถาปัตย์ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วทำไมไม่ไปถามคุณดี้ดี้ก็ถาปาดเกียงก็ถาปาดอะไรเงี้ยก็มาด้วยกัน
เออทำไมมาถามพี่เจี๊ยบอะ
คืออันนั้นเขาไปแล้วไง
อา
อยู่แต่เรา
ค่ะ
เป๊กกี้ฉันว่าอบอุ่นมากกว่าพี่ก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่นไง
เห็นอบอุ่นอย่างงี้นะอาจารย์เห็นบอกว่าเป็นคนขี้รำคาญมากเลยจริงไหมคะพี่เจี๊ยบ
ใช่
ใช่
บอกอีโก้ด้วยเป็นคนอีโก้สูงและขี้รำคาญคน
เคยเขียนหนังสือ
ค่ะ
เรื่องไม่ได้ดั่งใจ
อา
อื ม
ชื่อหนังสือก็บอกอยู่แล้วอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเราคือเรามีมาตรฐานของเรา
ค่ะ
เราถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้อยู่ในสังคมแบบนี้เรียนแบบนี้ ทุกอย่างเป็นเหตุและผลซึ่งกันและกัน
อืม
ค่ะ
อะไรที่เกินจากมาตรฐานเราหรือต่ำกว่ามาตรฐานส่วนใหญ่เกินไม่ค่อยรู้สึก แต่ต่ำกว่ามาตรฐานเราเราจะบอกว่า
อืม
ไอ้นี่มันใช้ไม่ได้
อืม
มันก็เลยรำคาญ
อา
ด้วยเอาอีโก้ของตัวเองวัดไงที่บอกว่าเฮ้ย ทุกคนต้องมาหมุนรอบตัวฉันนะอันเนี้ย
อืมๆ
เพราะฉันเป็นคนดีฉันทำตาม ระบอบระเบียบประเพณีทุกอย่างตามขนบ
ค่ะ
อืม
ทุกอย่างแล้วคุณมาทำผิด แล้วคุณได้ดิบได้ดีนี่คุณผิดแล้วนะอะไรอย่างเงี้
อ่
อืม
ยมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ย
า
เรากลายเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะคนทำเป็นคนปกติ ไม่อย่าบอกเป็นคนดีเลยว่าไม่ได้ทำดีอะไรนักหนา
ค่ะ
ค่ะ
เช่นไม่ทำผิดกฎหมายแต่คนทำผิดกฎหมายดันได้ดีคน
ค่ะ อา
แซงมาจากไหนก็ไม่รู้ปุ๊บแล้วได้ไฟก่อน
แซงคิวอ่ะ อ่า
ไอ้เราติดไฟแดงอีก
ค่ะ
อ๋อ
เป็นเกือบชั่วโมงเงี้ยเฮ้ยใช่เหรอวะทำไมเราไม่แซงบ้างวะ
อืม
เราไม่ทำผิดบ้างวะ ก็ไม่เอา
ค่ะ
แล้วใช้ ด่าเอาแล้ว
ค่ะ
อืม
เวลาด่าเนี่ยไอ้คนนั้นไม่อยู่
โอ้
สิ่งที่เราด่าคือคนในรถได้ยิน
อ่าจริงจริง
เขาหันมามอง
ไม่ได้ยินด้วยซ้ำ
เขาหันมามองเรา มันไปแล้วตามไปด่ามันไหม
อืม
ค่ะพี่เจี๊ยบคะแล้วมีเหตุการณ์อะไรที่ผ่านมาเนี่ยทำให้พี่เจี๊ยบปรี๊ดแตกบ้าง
อืม
คือแตกทุกเรื่องนะ
เอาสักเรื่องพี่
ก็ดูข่าวนี่ก็ปรี๊ดแตกแล้ว จริงๆอ่ะมันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้หยุมหยิมนะครับ
ค่ะ
อืม
ณวันนี้คนไม่ค่อยพูดความจริงหรือพูดความจริงไม่หมด
อืม
ค่ะ
พูดแล้วกักเอาไว้เพื่อให้
ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้เพื่อให้ตัวเองดีเพื่ออะไรสักอย่างเนี้ยไม่รู้จะกักไว้ทำไมอ่ะมันถึงสังคมมันถึงวุ่นวายไง
ค่ะ ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บต่างๆตัวเชื่อไหมอ่ะตัวเลขสคบเชื่อไหมผมไม่เชื่อไม่เชื่อมาตั้งแต่แรกแล้ว
ขอเฟรมเดี่ยวเลยค่ะเฟรมเดี่ยว
อ่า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 
ไม่ คือเข้าใจ
<laughs> ค่ะ
ในการที่แบบ บัวสี่เหล่าของโลกเราเนี่ย
ค่ะ
ดอกบัวที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็คือบางคนบอกแล้วเข้าใจเลย
ค่ะ
อืม
บรรลุเลยบางคนโอ้ต้องยกตัวอย่างให้ดูถึงจะเข้าใจ
ค่ะ
บางคนบอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีกก็ยังงงๆแต่คนนี้คือไม่รับรู้อะไรเลยแน่นอนว่าต้องใช้สิ่งเหล่านี้เป็นตัวเลขเป็น
อืม
คือพอเราเข้าใจไง
อืม
ไอ้ความที่แบบ ไอ้หงุดหงิดทั้งหลายแหล่มันจะลดลงแต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นนะเราหงุดหงิดไป
อ๋อ
อ่
แล้ว
ค่ะ
า
มันรำคาญไปแล้ว
เนี่ยกำลังจะถามเลยว่าจัดการกับอารมณ์ของเรายังไงเวลาเราแบบเอ้ยมันขุ่นมัวแล้วอ่ะ
เหนื่อย
อืม
<laughs> การจัดการของเราเฮ้ยเหนื่อย
เหนื่อยไปเอง
เราเหนื่อยแล้วว่ะเราต้องหยุดแล้วล่ะ
อืมอืม
ค่ะ
รู้สึกเราเสพข่าวเยอะจนแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
อืม
<coughs> ทำไมมีข่าวมีกฎหมายต้องเบลอหน้าคนนู้นคนนี้
อ่ะคนร้ายต้องเบลอหน้า
เบลอหน้าคนร้ายแล้วจำเขาไว้ให้ดีนะครับกูจะจำตรงไหนของมัน
สิทธิของเขา ค่ะ ใบหูส่วนที่เหลือที่เขาไม่ได้เบลอ
มันเหมือนกันนะหูส่วนใหญ่ แล้วก็
<laughs>
กล้องวงจรปิดเห็นว่าไอ้นี่แล้วมันก็รับสารภาพแล้ว
ค่ะ
ทำแผนอีก
อ่า
ทำแผนใส่หมวกกันน็อกมากันคนมากระทืบเพื่อ
อ่าฮะ
ถามว่าเพื่ออะไร
ค่ะ
เพื่อมีข่าวเพิ่มเติมว่าจับได้แล้วเพื่ออะไร
ค่ะ
มันไม่ต้องแล้วกล้องวงจรปิดมันไม่แหกตาหรอกไม่มีใครทำซีจีกับกล้องวงจรปิดในโลกใบนี้มันแพง
เนี่ย พี่เจี๊ยบขนาดพี่เจี๊ยบดูข่าวเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราขุ่นมัวแล้วเราเหนื่อยแล้วโอเคเราทำยังไงดีแล้วคนรอบข้างล่ะครอบครัวเขารับมือกับพี่ยังไง
ไม่รับมือเขาก็จะกระจายกันออกไป
อืม พี่เจี๊ยบจริงๆอยากถามพี่คำถามหนึ่งอะอยากถามพี่เป็นแบบเนี้ยพี่มีความรู้สึกว่าพี่อยู่ยาก
ไม่ยาก
ในสังคมรอบข้างที่เขาเป็นแบบนี้ในยุคปัจจุบันนะ
ไม่ยาก ไม่ยากถ้าเราถอยหลังออกมาก้าวหนึ่งสูดหายใจลึกๆแล้วก็
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แสดงวันนี้พี่ถอยหลังมา1ก้าวแล้ว
อืม
ถูก
อืม
ถอยบ่อยเลยตอนนี้
ค่ะ
เข้าบ้านยังเดินถอยหลังเข้าบ้านเลย
<chuckles> นั่นก็เกินไปฮะระวังล้ม
<laughs> เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สาเหตุของมันเนี่ย
ระวังล้ม ค่ะ
ใจเราจะสงบแล้วล่ะ อายุ60กว่านี้มันปลงเกือบทุกเรื่องเลยนะ
อืม
อะไรที่มันดูแล้วมันไม่น่าปลงที่สุดนะเห็นแล้วแบบเฮ้ยอีกแล้วเหรอวะเฮ้ยอย่างนี้เหรอ อ่ะช่างมันมันก็คงเป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เราอยู่ในโลกของอะไรอ่ะ มันไม่ใช่สุขนิยมอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นบริโภคนิยม
อ่ะจริง
อืม
วัตถุนิยม
ด้วยบริโภคนิยมก็คือการกิน
อ่า ค่ะ
ค่ะ
การกินการอยู่การใช้ทั้งหลายแหล่เนี่ย
ค่ะ
มีเงินเป็นตัวหมุน
อืม
ทุนนิยมเป็นตัวหมุนเพราะฉะนั้นขาดเงินจบหมดเลยทุกอย่างนิ่งหมดเลย
อืม จริง จริง
แล้วตอนนี้เฮ้ยต้อง เศรษฐกิจต้องไปข้างหน้าแต่มันไปไม่ได้เพราะว่าคนไม่สบายอยู่
อืม
ต้องใส่แมสต้อง
ทั้งโลกเลย
ห้ามคนมารวมกันต้อง
ค่ะ
ค่ะ
แบบนู้นแบบนี้ ทุกอย่างมันสวนทางกันหมดเลยขนาดว่าที่เปิดให้มีได้ เปิดได้วันหนึ่งปิดแล้ว
<chuckles>
จะเปิดทำหอยอะไร การเปิดมันใช้สตังค์ใช่ไหม
เฟรมเดี่ยวค่ะเฟรมเดี่ยว <laughs> พี่เจี๊ยบ
<laughs>
คือเป็นคนแบบอารมณ์แบบอย่างเงี้ยก็คือแบบพอดูแล้วเราก็อินเราก็หมั่นเคี้ยวเราก็หมั่นไส้เราก็ขี้รำคาญอย่างเงี้ยอย่างที่ถามอะว่าแล้วคนใกล้ตัวอะไรอย่างภรรยาอย่างเงี้ยเห็นบอกแตกกระจายหมดเลยพี่แต่งงานมาทั้งหมดกี่ปีฮะ
ครับ ครับ ปี35 2535
30
35
โอ้โห 30
30 ปี
ค่ะ
ปี
ปีนี้65ครับ
30 ปีครองรักกันมา30 ปีกับภรรยานะรักหวานไหมคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยความรักเส้นทางความรักของพี่เป็นไง
สบายดีจะบอกว่าหวานหรือไม่หวานไม่รู้จะเทียบกับใครไง
ค่ะ
บางคนก็เห็น หวานก็ดีนะสดชื่นไปถ่ายรูปอะไรกันแล้วถ่ายรูปไม่รู้จะทำหน้าบึ้งเพื่อ
ค่ะ
อ่า
อ่า
นะก็มียิ้มเลยแฮ่ค่ะตามสไตล์ของเราอยู่แล้วก็
ค่ะ
มีความสุขกันดี
ค่ะ
ถามว่า อะไรนะ
เส้นทางความรักของพี่เป็นยังไงโรแมนติกไหมสมัยนี้เขาจะใช้คำว่าคลั่งรักคลั่งรักพี่คลั่งรักไหมตอนที่แบบว่าเริ่มต้นกับภรรยาอะไรแบบเนี้ยหรือว่ามีช่วงไหนหรือว่าณปัจจุบันก็ยังคลั่งรักอยู่
ไม่อะ พี่คือมนุษย์ธรรมชาติ
ค่ะ
เรารักเขาเราอาทรเขาเอื้ออาทรเขา
ค่ะ
เราก็ได้สิ่งเหล่านั้นกลับมา
ค่ะ
จริง
เราหว่านพืชหวังผลอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครหว่านพืชและไม่หวังผลโกหก
จริงค่ะ
อย่ามาตอแหลใส่กันผมไม่ชอบ
เออ
อันนี้พูดกับหนูเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
เป๊กกี้พูดกับเธอพี่ก็หันมองหน้าเธอ
<laughs>
ถ้าไม่ใช่ก็คือต้องฝั่งนู้นละค่ะ
ไม่ใช่
ชาวนา หว่านพืชเขาก็อยากได้ต้นข้าวขึ้นมาเขาไม่อยากหว่านไอ้นี่แล้วมันได้เฮ้ยมีปลามากินมีหอยเชอรี่มาเขา
จริง ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้อยากเลี้ยงหอยเชอรี่ เขา <laughs> อยากได้ข้าว
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะ
เราจีบเขาเพื่อจะได้เขามาเป็นคู่ชีวิตเรา
ค่ะ
ค่ะ
แต่การที่จะได้คู่ชีวิตที่ ไปด้วยกันได้ราบรื่น เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีตัวอย่างเยอะแยะ
อือฮึ
ถ้าเรามีสตินิดนึงนะไม่ใช่แบบผีผลามแบบอุ้ยสวยจังเลยอุ้ยทุกอย่างความรักเข้าตาแล้วตาบอดแล้วโง่เป็นไฟ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกคลั่งรักคลั่งรัก
เนี่ยนะ ข้างรักอะไรขนาดนั้นนะ
คลั่งรัก ค่ะ
มันจะเข้าใจว่าเดี๋ยวเขาต้อง เป็นแม่เราแม่ลูกเราไม่แม่เรา
ค่ะ
<laughs> เป็นแม่ของลูกเราแล้วมันต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแล้วมันจะต้องมีวัน แก่
อืม
มีวันเหี่ยววันที่ไม่เหมือนแบบนี้
ค่ะ
คุยกันก่อนไหม
ค่ะ
อืม
ประเด็นสำคัญคือการคุยกันก่อนมีเพลงฝรั่งอยู่เพลงชื่อ Just the Way You Are
อา
Billy Joel ร้อง
ค่ะ
อย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อการนั้น
อืม
เป็นยังไงให้เป็นแบบนั้น
มิน่าเป๊กไปสืบข่าวมาเห็นบอกภรรยาพี่เจี๊ยบบางครั้งเขาแบบว่าแหมอยากขอให้แบบโรแมนติกกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งได้ไหมคะอย่างเงี้ย
ไม่ได้ค่ะก็เป็นอย่างนี้เราคุยกันแล้ว
ตอบว่าไม่ได้ค่ะอย่างงี้เลยเหรอคะ
คุยกันแล้วตั้งแต่แรกแต่เดี๋ยวก็ทำมีเซอร์ไพรส์ให้นิดหน่อยอะไรเงี้ย
มีไหมคะ
มี
เซอร์ไพรส์นี่หมายถึงว่าเป็นเรื่องที่ดี
ก็ดีสิ
อ๋อนึกว่าเป็นเรื่องที่จับได้ว่าเออซุกตังค์หรืออะไร
ไม่โอ้ยเดี๋ยวซุกไม่ได้
<chuckles> โอ๊ยแต่ดูอึกอัก <chuckles>
ซุกไม่ได้บ้านไม่มีที่ซุก
<laughs>
เขาเรียกไม่มีที่ซุกหัวนอน
อาทำไหมคะทำความโรแมนติกให้ไหมคะ
มี
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่ามันคือไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์หรอกเป็นเรื่องที่น่าจะทำมากกว่าเรากินอะไรอร่อย
ค่ะ ค่ะ
ซื้อกลับบ้าน
อา
ฝากเฮ้ยมันอร่อยจริงๆอะไรแบบนั้น
ค่ะ แสดงว่าเป็นคนเรียบง่ายและเป็นคนติสต์ๆนี่
ติดเหรอคำนี้มันเหยียดหรือเปล่า บูลลี่ป่ะไม่นะ
ติสต์เนี่ยเหรอคะ
ใช่
เป็นคำเหยียดเหรอคะเนี่ย
ทุกวันนี้มันเกิดขึ้นจากตรงนี้
ก่อนจะมีเรื่องคุณผู้ชมขาเป๊กบอกได้เลยนะเห็นพี่เจี๊ยบเป็นคนแบบ limited edition ต้องเรียกอย่างงี้ <chuckles> หาคำยากเหมือนกันนะวันนี้พี่เจี๊ยบก็เคยเจอประสบการณ์ลี้ลับนะลี้ลับเรียกว่าหลอนเลยคุณผู้ชมแต่ตอนนี้พักสักครู่นะคะ กลับมาแซ่บกันต่อค่ะกับคุยแซ่บโชว์ค่ะทิ้งท้ายไว้นะอาร์ตอย่างพี่เจี๊ยบเนี่ยไม่น่าเชื่อนะว่าจะเจอสิ่งลี้ลับและเห็นผีบ่อยมาก
ไม่เรียกว่าบ่อยหรอกเอาประมาณว่ามันมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะเจอ
ค่ะ
มันก็เลยเจอพอเจอปั๊บมันแล้วมันก็เฮ้ยอารมณ์นี้ไง อันดับแรกเลยนะก็คือไปถ่ายภาพยนตร์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ ถือกระเป๋าเฮฮาพวกเราแก๊งเที่ยวไงมีคุณกิ๊กซูโม่กิ๊กซูโม่
โอ้โ
ค่ะ
เป๊ปซี่นะ
ห
ใครอีกอ่ะหนุ่มสันติสุขแหม่มจินตลา
บุญชู
ปริญญาปัญญาชนก้นครัว
ปัญญาชนก้นครัวแหมไปถึงบุญชูเลยนะคะขอโทษที
<laughs> ยังไม่ถึง
จากตัวนักแสดงแล้วคือบุญชูเลยเมื่อกี้
บุญชูยังไม่มาไม่ใช่สันติสุขสิตอนนั้น
ค่ะ
ปัญญาชนคุณหนุ่ยอำพล
ค่ะ
หิ้วกระเป๋ากันไป
ค่ะ
ถึงโรงแรมปั๊บปากสนุกไง น้องเด็กกดลิฟต์ที่นี่มีผีไหม
อุ้ย
มีครับพี่ แล้วประตูลิฟต์มันปิดพอดี
ค่ะ
ตุ้ม
ปึ้ง
ทุกคนเงียบหมด เปิดออกมาตึ้ง ไม่ใช่ชั้นที่เราจะไปไม่ใช่ชั้นที่เรากด
ว้าย
อืม
สมมุติกดชั้น4มันขึ้นชั้น6
อ่ะ
ฮะ
อาจจะมีคนกดรออยู่
ฮะมาไฟไม่ขึ้น
ว้าย
ว่ามีคนกดเปิดออกมาเป็นห้องมีไม้ตีอย่างนี้แล้วมีผ้ายัน
หน้าลิฟต์เลย
ตรงข้ามลิฟต์เลย
ว้าย
ว่าแล้วว่าแล้ว <laughs> ประตูลิฟต์ก็ปิดอีกปังแล้วตอนนี้ก็ลงไปพัก ผีอำกันทั่วหน้าทุกคนคือนอนแล้วแบบขยับตัวไม่ได้
อืม
ต้องคิดว่าอ๋อเหนื่อยจากการเดินทางไม่ใช่แต่พอถ่ายหนังออกมาตัดต่อเรียบร้อยเป็นการเก็บข้าวโพดในไร่กล้องสูงกว้างใช่นะแล้วปรากฏว่ามันมีจุดขาวๆตอนไปพากนะสมัย
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ก่อนหนังใช้พากนะก็ฉายเป็นลูปวนๆๆๆเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะเห็นจุดขาวๆเป็นไร่ วิ่งเงี้ย
ว้าย
เร็วมาก
จุดขาวๆ
เหมือนคนขี่มอเตอร์ไซค์ แต่ดูแล้วสูงประมาณ3 เมตร
หู
อ๋อ
เมื่อเทียบกับคนทุกคนที่อยู่ตรงนั้น
แล้วเวลาไล่ฟิล์มมันก็เหมือนเดินทางแบบฟืดมางี้
เราก็คิดว่าเฮ้ยล้างมาไม่ดีอะไรไม่ดีตอนฉายก็มีครับแล้วปรากฏว่าทุกคนเห็นเหมือนกันหมด
ขนลุกนะ
อันนี้แบบทั่วไปแล้วถ้าอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ่ายฉากเฮฮาแล้วอยู่ๆมีใครก็ไม่รู้อยู่ในนั้นที่ไม่ได้รับเชิญฟันหลอด้วยกลิ่น
อ่
นี่
สีและกาวแป้งอันนี้หลายคนคงรู้แล้วล่ะ
า
น่ากลัวมาก
นะ ไปดู ในหนังได้
ค่ะพี่เจี๊ยบจริงๆแล้วเรื่องราวของพี่เจี๊ยบยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเวลาวันนี้เนาะเวลาแบบ
ค่ะ
หมดไปอย่างรวดเร็วอะเพราะเรามีความสุขอะวันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะวันนี้เป๊กมีของมอบให้ด้วย
ไปพักก่อนเหรอไปพักหรือกลับบ้าน
ให้กลับบ้านเลย
โอเคตัดรถเลย
อ่า
ก่อนสตาร์ทรถมีดอกไม้สวยๆจาก Gift Flower มอบให้ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ฝากไปให้คนที่บ้านด้วยนะค
ค่
ได้เลยนี่
ะ
ะ
แหละ
ขอบพระคุณมาก
ขอบพระคุณมากค่ะคุณ
เห็นไหม
ค่ะ
อา
ผมได้ที่
อาจารย์
ค่ะ
บ้านก็ต้องได้ ดูรายการคุยแซ่บShow จบแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ